สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำเสนอโครงงาน STEM เรื่องเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ค่ะ สำหรับแนวคิดที่มาของโครงงานนี้นะคะ ปัจจุบันทั่วโลกเนี่ยกำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ไวรัสชนิดนี้นะคะ จะมีการติดเชื้อและมีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ โดยส่วนใหญ่จะแพร่กระจายผ่านการสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ ผ่านทางละอองเสมหะ การไอ น้ำมูก หรือว่าน้ำลายค่ะ ซึ่งเราสามารถป้องกันการติดเชื้อได้โดยปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมอนามัยอย่างเคร่งครัดค่ะ โดยเราพบว่าการใช้เจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีที่ ใช้ป้องกันการติดเชื้อได้ดีในที่สาธารณะค่ะ ซึ่งในปัจจุบันพบว่าผู้คนส่วนใหญ่จะใช้เจลแอลกอฮอล์แบบใช้มือกดค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผ่านการสัมผัสโดยตรงได้ค่ะ ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำนะคะ จึงมีความสนใจในการประดิษฐ์เครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ขึ้นมาค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ป้องกันและหลีกเลี่ยงการสัมผัสเชื้อโรคบริเวณหัวปั๊มโดยตรงนั่นเองค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมทักษะกระบวนการ STEM ศึกษา สามารถทำงานได้อย่างเป็นระบบและฝึกทักษะการแก้ปัญหาต่างๆค่ะ สอง เพื่อออกแบบและศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ค่ะ สาม เพื่อพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวในระยะการทำงานของมันค่ะ สี่ นะคะ เพื่อให้เราสะดวกในการใช้งานค่ะ และ ห้า เพื่อนำไปใช้ได้จริงค่ะ สำหรับขอบเขตโครงงานของเรานะคะ ศึกษาวิธีการใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวในระยะการทำงานของระบบเซ็นเซอร์ค่ะ ระยะเวลาทำโครงงานนะคะ อยู่ระหว่างวันที่ สิบห้า สิงหาคม ถึง สิบห้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะหนึ่งนะคะก็คือการระบุปัญหาค่ะสองนะคะคือการรวบรวมข้อมูลแล้วก็แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาค่ะสามนะคะคือการออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะสี่นะคะก็คือการวางแผนแล้วก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาค่ะห้านะคะคือการทดสอบประเมินผลแล้วก็ปรับปรุงวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะส่วนหกนะคะก็คือนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหานั่นเองค่ะค่ะและนี่นะคะก็คือแผนการดำเนินงานค่ะ เรามาดูประโยชน์ที่เราได้รับกันดีกว่านะคะหนึ่งนะคะก็คือมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ค่ะสองนะคะก็สามารถสร้างอุปกรณ์สำหรับการทำเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ได้ค่ะแล้วก็มันจะสามารถฝึกความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็สร้างรายได้ระหว่างเรียนได้นั่นเองค่ะสามนะคะก็คือฝึกทักษะกระบวนการคิด แล้วก็สร้างสรรค์ได้นั่นเองนะคะสี่นะคะคือการฝึกกระบวนการทำงานค่ะเป็นการทำงานกลุ่มอะไรอย่างนี้นะคะห้านะคะคือได้ใช้เวลาว่างนะคะให้เกิดประโยชน์ค่ะหกนะคะก็คือการฝึกการเป็นผู้นำแล้วก็พูดตามที่ดีนะคะสามารถรับฟังเพื่อนๆนั่นเองได้นั่นเองนะคะแล้วก็ เจ็ดนะคะก็คือ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือวิศวะคณิตศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีนะคะ ก็จะรวมกันเลยค่ะ แปดนะคะ คือลดความเสี่ยงต่อการสัมผัสที่ขวดเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นระบบเซ็นเซอร์ก็สามารถกดได้เลยโดยไม่ต้องสัมผัสเครื่องกดเจลนั่นเองค่ะ เก้านะคะ ก็คือสามารถนำสิ่งประดิษฐ์นะคะ ไปใช้งานได้จริงๆค่ะ แล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อได้จริงๆค่ะ เรามาดูนิยามศัพท์กันดีกว่านะคะ เอ่อหนึ่งนะคะ คือระบบเซ็นเซอร์นะคะ ก็คือเป็นชุดอุปกรณ์หรือวงจรหรือระบบนะคะ ก็คือที่ทำหน้าที่ตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณสมบัติแล้วก็ลักษณะสิ่งต่างๆ โดยรอบวัตถุเป้าหมายนะคะ ซึ่งจะตรวจวัดเป็นปริมาณฟิสิกส์นั่นเองนะคะสองนะคะ ก็คือ แอลกอฮอล์ค่ะ คือสารประกอบอินทรีย์พวกหนึ่งนะคะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นของเหลวใส มันจะมีกลิ่นฉุนนะคะ แล้วก็ระเหยได้ง่ายค่ะ จุดหลอมเหลวนะคะ ก็จะต่ำค่ะ สองนะคะ คือแอลกอฮอล์ค่ะ ก็คือเอ่อเป็นสารประกอบอินทรีย์พวกหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีลักษณะเป็นของเหลวใสนะคะ มีกลิ่นฉุนค่ะ แล้วก็ ระเหยได้ง่าย จุดหลอมเหลวนะคะ ก็จะต่ำค่ะ แล้วก็ติดไฟนะคะ เออจะใช้ประโยชน์ทางอุตสาหกรรมการแพทย์นั่นเองค่ะ
สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ผู้จัดทำโครงงานได้แสดงขั้นตอนการดำเนินงานตามรูปแบบของกระบวนการออกแบบของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ระบุปัญหาค่ะ ผู้จัดทำโครงงานได้ร่วมกันศึกษาและก็วิเคราะห์องค์ประกอบของปัญหาด้วย ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ค่ะ เรานะคะได้เลือกปัญหาจากสถานการณ์ที่เราสนใจแล้วช่วยกันวิเคราะห์องค์ประกอบของปัญหาด้วยการตั้งคำถาม ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ค่ะ โดยการใช้วิเคราะห์ด้วยผังก้างปลาค่ะ แล้วก็เราจะสรุป เป็นขอบเขตของปัญหาที่ดำเนินการแก้ไขค่ะ จากแผนภูมิก้างปลาข้างต้นนะคะ จะพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น ผู้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสามารถแก้ไขได้ง่าย แล้วก็บ้างก็ยากบ้างค่ะ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง หัวปั๊มเจลแอลกอฮอล์ สอง ปริมาณเจลแอลกอฮอล์ สาม การใช้ระบบเซ็นเซอร์ค่ะ สรุปปัญหาที่ต้องการแก้ไขนะคะ ตัว ตัวหัวปั๊มเจลแอลกอฮอล์อาจมีเชื้อโรคติดอยู่ ซึ่งอาจ ทำให้เกิดการสัมผัสเชื้อโรคบริเวณหัวปั๊มเจลแอลกอฮอล์ได้ค่ะ แล้วก็ปริมาณ เจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่สามารถกำหนดปริมาณเองได้ค่ะ อาจจะทำให้เจลไหลออกมาเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปค่ะ และการใช้ระบบเซ็นเซอร์นะคะ ตัวเซ็นเซอร์อาจจะทำงานผิดพลาดส่งผลให้ เครื่องที่กดเจลแอลกอฮอล์ทำงานผิดพลาดตามไปด้วยค่ะ เช่น เจลแอลกอฮอล์ไหลออก ตลอดเวลา หรือเจลไม่ไหลออกมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนที่สอง รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาค่ะ หนึ่งนะคะ รวบรวมข้อมูลจากงานวิจัยต่างๆค่ะ สอง สำรวจตัวอย่างในท้องตลาดค่ะ สาม ศึกษาข้อมูลจากวิดีโอใน YouTube ค่ะ สี่ สัมภาษณ์พูดคุยกับคนอื่นค่ะ ห้า ระดมสมองหาความคิดค่ะ หก สืบค้นจากอินเทอร์เน็ตเสริมความรู้ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สาม ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา หนึ่ง แผนผังกรอบแนวคิดของโครงงาน STEM โครงงานเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ สามารถแบ่งเป็นวิทยาศาสตร์ หนึ่ง ทดลองการไหลของเจลแอลกอฮอล์ สอง ปริมาณความเข้มข้นของเจลแอลกอฮอล์ สามารถแบ่งเป็นเทคโนโลยี หนึ่ง ออกแบบและ SketchUp ของเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ สอง การนำเซ็นเซอร์มาใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว สามารถแบ่งเป็นคณิตศาสตร์ การคำนวณพื้นที่รูปร่างต่างๆ สอง อัตราส่วนของเจลแอลเจลแอลกอฮอล์ สามารถแบ่งเป็นวิศวกรรม ใช้แนวคิดและหลักการมาประดิษฐ์ เครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ ตัวแปรตัวแปรที่ต้องศึกษานะคะ หนึ่ง ตัวแปรต้น เครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ ตัวแปรตามประสิทธิภาพในการใช้งานเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ เจลจะไหลออกมาเมื่อเซ็นเซอร์ทำงาน สาม ตัวควบคุม ตัวแปรควบคุม ปริมาณเจลแอลกอฮอล์ ต่อไปจะเป็นแบบร่างของเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ สำหรับผัง flowchart นะคะ นี่จะเป็นแผนผังการทำงานของเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ค่ะ
ขั้นตอนที่ สี่ วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา รายการวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในโครงงานมีดังนี้ หนึ่ง กล่องอิเล็กทรอนิกส์ สอง โมดูลรีเลย์ สาม เซ็นเซอร์จับวัตถุ สี่ ปั๊มน้ำ ดี ซี สามถึงห้า วี ห้า ไดโอด หก รางถ่าน เจ็ด สายยาง แปด ถ่าน เอ เอ เก้า สวิตช์ สิบ ขวดเจลแอลกอฮอล์ ต่อไปเป็นขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง เจาะกล่องทั้งหมด สาม รู รูด้านบน หนึ่ง รู โดยให้มีความกว้างพอที่จะใส่ขวดเจลแอลกอฮอล์ รูด้านหน้า สอง รู เพื่อใส่สายยาง หนึ่ง รู และใส่ตัวเซ็นเซอร์ สอง รู โดยรูจะมีขนาดเล็กกว่ารูด้านบน และรูสวิตช์ที่ข้างกล่อง หนึ่ง รู สอง เจาะรูที่ก้นขวดแอลกอฮอล์และสวมปั๊มน้ำที่ขวดแอลกอฮอล์และใส่สายยางประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร สวมเข้าไปที่ปั๊มน้ำ สาม นำมาประกอบใส่กล่องอิเล็กทรอนิกส์ สี่ ติดตั้งรางถ่านบริเวณฝาเปิดด้านในของกล่องอิเล็กทรอนิกส์ ห้า ติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ตรงรูทั้งหมด สอง รูที่ไว้สำหรับใส่ตัวเซ็นเซอร์ หก นำสายไฟของปั๊มน้ำมาเชื่อมกับรีเลย์ เจ็ด ติดตั้งรีเลย์บริเวณต่ำกว่ารางถ่าน และเชื่อมต่อไฟฟ้าเลี้ยงจากรางถ่านมายังตัวรีเลย์ แปด เชื่อมต่อตัวไดโอดโดยต่อเข้าไปที่ขา in ของรีเลย์ เก้า เชื่อมต่อสายเซ็นเซอร์ โดยฝั่งที่เป็นสาย jumper เสียบเข้าไปที่ขา วี ซี ซี และขา ground สิบ ต่อสายยางส่งเจลแอลกอฮอล์สวมเข้ากับปั๊มน้ำ และสอดสายยางมายังรูที่อยู่เหนือเซ็นเซอร์ สิบเอ็ด ทดสอบการทำงานของเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ ห้า ทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นตอนการทดสอบ ทำการทดสอบเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว โดยการใช้ตัวรีเลย์เป็นตัวควบคุมการไหลของเจลแอลกอฮอล์ เพราะเราใช้ระบบเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวในระยะการทำงานของระบบเซ็นเซอร์ หลักการทำงาน เมื่อเรายื่นมือเข้าไปในระยะการทำงานของระบบเซ็นเซอร์ ตัวเซ็นเซอร์จะทำหน้าที่ตรวจจับความเคลื่อนไหว เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ ตัวเซ็นเซอร์จะทำงานและส่งสัญญาณไปยังตัวรีเลย์ จึงทำให้เจลแอลกอฮอล์ไหลออกมา สอง แสดงผลการทดสอบ เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ จะส่งข้อมูลไปยังรีเลย์ ทำให้หัวปั๊มน้ำเริ่มมีการบีบอัดของขวดเจลแอลกอฮอล์ จากนั้นเจลแอลกอฮอล์จะไหลออกมาทางสายยาง และเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ไหลลงสู่มือของเรา ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ หก นำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน ประเด็นในการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน จากการทดสอบทราบว่าเมื่อเราทำการทดสอบระบบเซ็นเซอร์แล้วพบว่าระบบมีการ delay และทำงานผิดพลาด จึงทำให้คณะผู้จัดทำต้องแก้ไขปัญหา โดยการตั้งค่าระบบเซ็นเซอร์ใหม่ ให้มีความแม่นยำมากขึ้น ส่วนอีกหนึ่งปัญหาคือ การไหลของเจลแอลกอฮอล์ติดขัด โดยแก้ปัญหาที่ระบบของหัวปั๊มน้ำเพื่อให้หัวปั๊มน้ำทำงานได้ดีขึ้น
ผลการดำเนินงาน การทำงานของชิ้นงาน การล้างมือด้วยเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ โดยเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์นี้จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เมื่อเราไปยังสถานที่ต่างๆ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า และในบริเวณอื่นๆ เป็นต้น หรือการกลับเข้ามาในบ้าน โดยจะวางเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ไว้ไว้บนโต๊ะบริเวณทางเข้า หรือทางเข้าออกอาคารบริเวณต่างๆ โดยเมื่อเรายื่นมือเข้าไปในระยะทำการของระบบเซ็นเซอร์ ตัวเซ็นเซอร์จะทำหน้าที่ตรวจจับความเคลื่อนไหว เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ ตัวเซ็นเซอร์จะทำงานและส่งสัญญาณไปยังตัวรีเลย์ ซึ่งรีเลย์ก็จะสั่งให้ปั๊มน้ำดูดเจลแอลกอฮอล์ขึ้นมาเพื่อส่งเจลแอลกอฮอล์ไปตามสายยาง จึงทำให้เจลแอลกอฮอล์ไหลออกมาสู่มือของเรา โดยจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการสัมผัสหัวปั๊มเจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันการสัมผัสเชื้อโรคโดยตรง และทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้น การทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของชิ้นงานได้ผลตามตารางดังต่อไปนี้ การทดสอบผลงานที่ผ่านมาพวกเราได้ทดสอบดูแล้วว่าการทำงานของเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ที่ได้จัดทำขึ้นสามารถใช้งานได้จริงและตรงตามที่เรากำหนด นำเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ไปทดสอบโดยการใช้มือยื่นไปที่ระยะเซ็นเซอร์ เพื่อที่จะทำให้อุปกรณ์นั้นทำงานตามที่กำหนด
แนวทางการปรับปรุงพัฒนาจากการทดสอบ หนึ่ง สามารถนำไปพัฒนาโดยการเพิ่มขาตั้งเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ให้สูงขึ้น เพื่อความสะดวกในการใช้งานโดยที่ไม่ต้องหาโต๊ะมาตั้ง สอง สามารถนำไปพัฒนาต่อโดยการเปลี่ยนหัวปั๊มเจลแอลกอฮอล์เป็นหัวฉีดละอองแอลกอฮอล์ สาม สามารถนำไปพัฒนาเป็นหุ่นยนต์พ่นสเปรย์แอลกอฮอล์โดยการทำงานของหุ่นยนต์จะเดินเข้าหาคนโดยอัตโนมัติ โดยที่คนไม่จำเป็นต้องเดินเข้าหาหุ่นยนต์พ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ สรุปผลการดำเนินงานโครงงานจากผลการทดสอบการใช้เครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ พบว่าการทำงานของตัวเครื่องโดยใช้เซ็นเซอร์ เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวของมือในระยะการทำงานที่เหมาะสม ซึ่งเซ็นเซอร์จะส่งสัญญาณไปยังรีเลย์ เมื่อรีเลย์ทำงานได้อย่างปกติก็จะส่งผลทำให้หัวปั๊มน้ำสามารถดูดเจลแอลกอฮอล์ขึ้นมาในปริมาณที่พอดี และไหลไปตามสายยางทำให้เจลแอลกอฮอล์ไหลออกมาสู่มือของเราได้ค่ะ และยังสามารถทำให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงการสัมผัสเชื้อโรคบริเวณหัวปั๊มเจลแอลกอฮอล์ได้อีกด้วยค่ะ จุดเด่นของโครงงานนะคะ ชิ้นงานสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องสัมผัสตัวเครื่อง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผ่านช่องทางการสัมผัสได้ และสามารถนำหลักวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ มาประยุกต์ใช้ในการทำโครงงานได้ค่ะ
ประโยชน์และแนวทางการนำไปประยุกต์ใช้ หนึ่ง ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการสัมผัสหัวปั๊มเจลแอลกอฮอล์เพื่อลดการสัมผัสกับเชื้อโรคโดยตรง สอง ทำให้เกิดความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น สาม ลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากการสัมผัสกับหัวเจล ข้อเสนอแนะและแนวทางในการพัฒนา ทางคณะผู้จัดทำโครงงานเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ ได้ใช้เจลแอลกอฮอล์เป็นหลักในการล้างมือ ซึ่งสามารถเปลี่ยนจากหัวปั๊มเจลแอลกอฮอล์เป็นหัวฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ได้ เพราะเจลแอลกอฮอล์มีความเหนียวเหนอะหนะ ซึ่งทำให้มือแห้งช้าครับ สำหรับการนำเสนอโครงงานเครื่องกดเจลแอลกอฮอล์ระบบเซ็นเซอร์ของพวกผมในวันนี้ ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ